พ่อนอนอยู่ อันนี้กินข้าวกับแกงเห็ดนะคะ เอาพี่น้องเพชรอิ่มแล้วเหรอลูก อื
กินยัง
ม
พี่วิทย์เอาทิชชู่ ทิชชู่
เผ็ดอ๋อหนูกินแกงเห็ดแม่
นี่ไงอยู่ในห้อง
แกงเห็ดอร่อยมาก อืม แล้วพี่พลอยกินหน่อย พี่พลอยกินหน่อยนะ อุ้ยอุ้ย อุ้ย
ไม่เป็นไข่เป็นยังเลย
ใคร ใครมา
ขอบคุณค่ะ
ใครมาใครมา
ขอบคุณค่ะ ไม่เปิดเปิดทำไมอ่ะ
มานี่
ไม่ใส่ชุดสวยไงเอ้าขาเป็นไร
มานี่
แดก ปิดประตู เฮ้ยปิดประตู
มาแก้แกะเหรอแกะแกะ พี่พี่เขาบอกแม่ เพื่อนข้างนี้ เพื่อนพี่พี่คือก็จะขโมยพอดีอยู่
จม จมนี่ไง จมแน่ๆเหรอ
จมเนี่ย เออกัดกัน ไป กิน แม่ จีจ๋า
นะ
ไปเอาอันนี้ ไปเอาอันนี้
ขอแม่ยัง
แม่ แม่กินอ่ะ
กินอะไร
เอาไปเอาไปให้อาร์ตี้ใส่เลยค่ะ
ไปเอาอันนี้
เอาได้ไหมคะถามแม่
แม่อะไรแม่ไม่เคย อ๋อของแม่
มันมีตัวเดียวนั่นน่ะมันจะแย่งกันไหม
เอานี้ได้ไหมเนี่ยตัวนี้ได้ไหม
ไม่
เนี่ยเนี่ยเอาตัวนี้ อันนี้อันนี้ไม่ได้จะพังอันนี้ของพ่อเอานี้เขามีสองอันนะ
ไม่ได้รถของหนูเพชรนี่
เอารถเอารถมามันเห็น
ของพลอยค่ะ จัดการเรียบร้อยแล้วเหรอ
เรียบร้อยแล้ว
บังเอิญเนาะมันเนาะ ขับมามาเท่าไหร่ก็ไม่เคยเกี่ยวเคยชน
ไม่เคย
พอได้คันใหม่มาข้างยุบเลย
อันนี้ก่อนเนาะถ่ายตัวอันนี้ก่อนนะอันนี้ข้างหลังก่อน
ครับ
จะถ่ายข้างหลัง
มันเป็นสาระเข้าไป
ยังก็พอ
เรื่องนั้นมันเป็นมีสาระ
ที่เจอแล้ว
ไป อ๋อ มันมีสาระขอร้องเลยเฮ็ดคลิปอันนี้นานเติบเราต้องมาเฮ็ด ปวดแล้วไปไงไปเนาะเฮ็ดอย่างเดียวมีกิจกรรมประจำบ้านตื่นขึ้นมาปลุกต้นไม้ แป๊บเดียว
แม่นครับ
มันมีสาระคำว่าเนื้อหาและสาระเนาะ
แม่นครับ
คนตีความหมายบ่ออก
แม่นครับ
พี่เสือกมาเอาไม้ก่อนแล้ว
แล้วยอด
ไปเอาไมค์ก่อนเร็วไปเอาไมค์กับตาตั้มเลย
เอาไม้ก่อนพี่เสือก ก่อนครับ
เดี๋ยวไปเปิดเปิดหลังให้
อ่าพี่บอยเปิดให้
อ่า นี่ เฮ้ย เฮ้ย ให้
ร้องยังร้องคีย์เสร็จยัง
จ๋า จีเจิบเหรอ ฮะจีเจิบเหรอโอเคไหม จีเจิบ
เฮ้ยพี่เจอพี่เจอ เลย
เฮ้ยระวังตกนะระวังตกนะ ทางของพ่อนะ
ตื่นมายังครับ
ร้องเพลงหน่อยค่ะร้องเพลงหน่อยค่ะ ร้องเพลงหน่อยค่ะ
ฮัลโหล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  ฮัลโหล test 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 test.